ถ้าคุณเป็นผู้ชายอายุเกิน 50 ปี และกำลังกังวลเรื่องการต้องตื่นกลางดึกหลายครั้งเพื่อเข้าห้องน้ำหากคุณรู้สึกว่ากระแสปัสสาวะอ่อนลง หรือมีความรู้สึกค้างคาว่ากระเพาะปัสสาวะไม่เคยว่างเปล่าสนิท ผมอยากให้คุณตั้งใจฟังให้ดี เพราะนี่อาจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดที่คุณจะได้ยินในรอบหลายปี มีอาหารชนิดหนึ่งที่ผู้ชายส่วนใหญ่บริโภคเกือบทุกวันโดยไม่ทันคิด เป็นอาหารที่หลายคนเชื่อว่าดีต่อสุขภาพ แต่ในความเป็นจริง มันอาจกำลังทำลายต่อมลูกหมากของคุณอยู่ในขณะนี้ นี่ไม่ใช่แค่พฤติกรรมที่ไม่ดี แต่มันคือศัตรูที่ซ่อนเร้น และถ้าคุณไม่กำจัดหรือลดมันอย่างมีนัยสำคัญ ก็ไม่มีทั้งยา ไม่มีอาหารเสริมธรรมชาติ และแม้แต่การฝึกคีเกิลก็ไม่สามารถให้ความเป็นอิสระและการพักผ่อนที่คุณปรารถนาได้ ผมคือคุณหมอนพ.ธนวัฒน์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านทางเดินปัสสาวะ ด้วยประสบการณ์กว่า 20 ปีในด้านสุขภาพต่อมลูกหมากและระบบทางเดินปัสสาวะของผู้ชาย ภารกิจของผมคือการช่วยคุณฟื้นคืนความมั่นใจ ความแข็งแกร่ง และคุณภาพชีวิตในทุกช่วงวัย สุขภาพที่ดีไม่ได้เกิดขึ้นเอง มันเริ่มต้นจากการดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ ตอนนี้ลองตอบสั้นๆในส่วนความคิดเห็น คุณตื่นไปเข้าห้องน้ำมากกว่า 2 ครั้งต่อคืนหรือไม่ พิมพ์ 1 ถ้าใช่ พิมพ์ 0 ถ้าไม่ คำตอบของคุณจะช่วยผมสร้างเนื้อหาที่เฉพาะเจาะจง และเป็นประโยชน์มากยิ่งขึ้น ความจริงก็คือเบื้องหลังปัญหาต่อมลูกหมากส่วนใหญ่เนี่ยมีวงจรของการอักเสบอย่างรุนแรงและความเสียหายของเซลล์อยู่ นี่คือสาเหตุหลักที่ทำให้ต่อมลูกหมากโต และที่น่ากังวลที่สุดคือมันกำลังถูกเติมเชื้อทุกวันโดยศัตรูที่พบได้ทั่วไปอย่างน่าประหลาดใจ การบริโภคผลิตภัณฑ์จากนม เนื้อแดงและน้ำตาลขัดสีเป็นประจำ ในวิดีโอนี้ผมจะเปิดเผยว่าอาหารเหล่านี้กำลังบ่อนทำลายสุขภาพต่อมลูกหมากของคุณอย่างเงียบๆได้อย่างไร แม้ว่าคุณจะคิดว่าคุณรับประทานอาหารที่ค่อนข้างดีต่อสุขภาพอยู่ก็ตาม ที่สำคัญกว่านั้น ผมจะแสดงให้คุณเห็นกลยุทธ์ที่เรียบง่ายและมีประสิทธิภาพในการย้อนกลับความเสียหายเหล่านี้ กลยุทธ์ที่ผมเห็นว่าได้ผลซ้ำแล้วซ้ำอีกที่คลินิก และได้รับการยืนยันจากวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ผมอยากให้อยู่กับผมไปจนจบ เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะแบ่งปันนี้ไม่ใช่แค่คำแนะนำด้านอาหารทั่วไป แต่มันคือแผนที่จริงๆ เพื่อที่จะได้ชีวิตของคุณกลับคืนมา เพื่อนำความแข็งแกร่งและความสมดุลกลับคืนสู่ร่างกายของคุณ และเพื่อให้คุณหยุดการพึ่งพาแต่การแก้ปัญหาชั่วคราว สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกปวดใจคือผู้ชายส่วนใหญ่เชื่อว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการชราภาพอ ฉันก็แก่แล้วนี่ พวกเขากล่าวด้วยความจำยอม ราวกับว่าต่อมลูกหมากที่อ่อนแอเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เช่นเดียวกับผมหงอกอ แต่ให้ผมบอกคุณในสิ่งที่ไม่มีใครอธิบายบ่อยนัก การอักเสบเรื้อรังคือเครื่องยนต์ที่แท้จริงของภาวะต่อมลูกหมากโตที่ไม่ใช่มะเร็ง การขยายตัวของต่อมที่ทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์มากมาย และถ้าคุณไม่จัดการกับการอักเสบจากต้นตอการรักษาใดๆ อาหารเสริมใดๆ หรือยาใดๆ ก็เหมือนกับการพยายามดับไฟด้วยการเติมน้ำมัน ต่อมลูกหมากเป็นต่อมที่มีความไวสูงต่อสภาพแวดล้อมที่มันดำรงอยู่ และอาหารทุกชนิดที่คุณบริโภคสามารถจุดไฟหรือบรรเทาไฟที่อยู่ภายในนั้นได้ เมื่อคุณรับประทานอาหารที่ร่างกายของคุณไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ประมวลผลได้ง่าย เช่น ไขมันอิ่มตัวที่มากเกินไป น้ำตาลเชิงเดี่ยว และผลิตภัณฑ์จากนมที่ผ่านการแปรรูปอย่างสูง ร่างกายของคุณจะตอบสนองด้วยปฏิกิริยาการอักเสบ การอักเสบที่เกิดขึ้นซ้ำๆวันแล้ววันเล่านี้ จะหล่อเลี้ยงการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อต่อมลูกหมากที่ผิดปกติ และขัดขวางการฟื้นตัว นั่นคือเหตุผลว่าทำไมการระบุและลดปัจจัยกระตุ้นที่ซ่อนอยู่เหล่านี้ จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง การเปลี่ยนสิ่งที่คุณใส่ในจานอาหารไม่เพียงแต่บรรเทาอาการอักเสบเท่านั้น แต่ยังช่วยให้ต่อมลูกหมากของคุณลดอาการบวม กระแสปัสสาวะของคุณดีขึ้น และคุณฟื้นความเชื่อมั่นในร่างกายของคุณกลับคืนมา โปรดอยู่กับผม เพราะในขั้นตอนต่อไปผมจะอธิบายว่าควรกำจัดอะไร ควรเพิ่มอะไร และวิธีการรวมอาหารอย่างชาญฉลาด เพื่อให้สาระสำคัญของอาหารของคุณทำงานเพื่อคุณ ไม่ใช่ต่อต้านคุณ ตอนนี้ ผมอยากรู้ว่าคุณกำลังดูวิดีโอนี้จากที่ไหน เมืองหรือประเทศอะไร การมีผู้ชมจากทั่วทุกมุมโลกเป็นสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผมมากที่สุด อย่าลืมกดถูกใจและแบ่งปันวิดีโอนี้กับคนที่คุณห่วงใยเพื่อช่วยเผยแพร่ข้อความเกี่ยวกับสุขภาพที่ดีด้วยนะครับ เมื่อเซลล์ต่อมลูกหมากพยายามป้องกันตัวเองจากความเสียหาย พวกมันจะตอบสนองด้วยการอักเสบที่ต่อเนื่อง ในตอนแรก มันเป็นนกลไกป้องกันตามธรรมชาติ แต่เมื่อเวลาผ่านไป การอักเสบนั้นจะกลายเป็นเรื้อรัง และในที่สุดก็กระตุ้นให้เกิดการเจริญเติบโตของเซลล์ที่ผิดปกติ นั่นคือเหตุผลที่ต่อมลูกหมากขยายใหญ่ขึ้นและไปบีบท่อปัสสาวะทำให้เกิดอาการไม่สบายทั้งหมดที่คุณรู้จัก กระแสปัสสาวะอ่อน ปัสสาวะไม่สุด และการเข้าห้องน้ำบ่อยครั้งในเวลากลางคืน มีหลายปัจจัยที่สามารถเร่งกระบวนการนี้ได้ ตั้งแต่แนวโน้มทางพันธุกรรมไปจนถึงความเครียดเรื้อรัง แต่จากประสบการณ์ทางคลินิกของผม มีอาหาร 3 ชนิดที่ทำหน้าที่เป็นเชื้อเพลิงโดยตรงสำหรับไฟภายในนี้ นี่ไม่ใช่แค่แคลอรี่ที่ว่างเปล่า พวกมันเป็นตัวกระตุ้นทางชีวภาพที่แท้จริง ที่เปิดใช้งานกลไกการอักเสบและการเจริญเติบโตที่ไม่สามารถควบคุมได้ภายในต่อมลูกหมาก นั่นคือเหตุผลที่วันนี้ผมต้องการพูดให้ชัดเจน การระบุและควบคุมศัตรู 3 ตัวนี้ เป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่สำคัญที่สุดที่คุณสามารถทำได้เพื่อฟื้นฟูสุขภาพต่อมลูกหมากของคุณ และส่วนที่ดีที่สุดคือวิธีแก้ไขนั้นอยู่ในมือคุณทั้งหมด มาพูดถึง 3 ตัว ที่อันตรายต่อสุขภาพต่อมลูกหมากกัน 1. นม และผลิตภัณฑ์ จากนมทั้งหมด ผมรู้ว่าข้อนี้อาจทำให้คุณประหลาดใจ เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมา เราถูกย้ำอยู่เสมอว่านมเท่ากับกระดูกที่แข็งแรงและสุขภาพที่ดี แต่ในผู้ชายสูงอายุ โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการอักเสบของต่อมลูกหมากอยู่แล้ว ผลิตภัณฑ์จากนมสามารถทำหน้าที่เหมือนยาพิษที่ออกฤทธิ์ช้าได้ วิทยาศาสตร์ยืนยันเรื่องนี้ การศึกษาขนาดใหญ่หลายชิ้น รวมถึงการทบทวนอย่างครอบคลุมที่เผยแพร่ในวารสาร Prostate Cancer and Prostatic Diseases พบความสัมพันธ์โดยตรงระหว่างการบริโภคผลิตภัณฑ์จากนม ในปริมาณสูงกับความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นของมะเร็งต่อมลูกหมาก เหตุผลมี 2 ประการ และทั้งสองมีความสำคัญมาก ประการแรก ผลิตภัณฑ์จากนมมีแคลเซียมสูง และแคลเซียมที่มากเกินไปสามารถเปลี่ยนสมดุลของฮอร์โมนและลดระดับวิตามินดี ซึ่งเป็นวิตามินสำคัญในการควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์ ประการที่ 2 และอาจเป็นที่น่ากังวลกว่า นมวัวมีฮอร์โมนการเจริญเติบโตเช่น Insulin-like Growth Factor Type 1 IGF 1 ฮอร์โมนนี้ ซึ่งออกแบบมาเพื่อกระตุ้นการเจริญเติบโตของลูกวัว สามารถเปิดใช้งานการเจริญเติบโตของเซลล์ต่อมลูกหมากได้ รวมถึงเซลล์ที่มีแนวโน้มที่จะเพิ่มจำนวนอยู่แล้ว เมื่อกลไกเหล่านี้เกิดขึ้นซ้ำๆทุกวัน ต่อมลูกหมากจะอักเสบ ขยายใหญ่ขึ้น และไวต่อสิ่งเร้ามากขึ้นเรื่อยๆ ขัดขวางกระบวนการฟื้นฟูตามธรรมชาติ นั่นคือเหตุผลที่ผมเน้นย้ำ หากคุณต้องการปกป้องต่อมลูกหมากของคุณ การลดการบริโภคผลิตภัณฑ์จากนม เป็นหนึ่งในการตัดสินใจที่ชาญฉลาด และมีประสิทธิภาพที่สุดที่คุณสามารถทำได้ในวันนี้ และนี่เป็นเพียงขั้นตอนแรกเท่านั้น ในส่วนต่อไปผมจะพูดถึงอาหารสำคัญอีก 2 ชนิด ซึ่งร่วมกับผลิตภัณฑ์จากนม สร้างเป็น 3 ตัวเสี่ยงนั้น และผมจะสอนวิธีแทนที่พวกมันอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้การรับประทานอาหารของคุณ กลายเป็นยาป้องกันที่ดีที่สุดสำหรับต่อมลูกหมากของคุณ ผมอยากให้คุณเข้าใจให้ชัดเจน เราไม่ได้พูดถึงนมหนึ่งแก้วเป็นครั้งคราวหรือขนมหวานเพียงอย่างเดียว แต่เป็นการบริโภคอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายทศวรรษ ซึ่งค่อยๆหล่อเลี้ยงกระบวนการอักเสบของต่อมลูกหมากทีละน้อย 2. เนื้อแดงและเนื้อแปรรูป ศัตรูตัวที่ 2 ที่สำคัญคือเนื้อแดง โดยเฉพาะเนื้อที่มีไขมันสูง และเนื้อที่ผ่านการแปรรูป เมื่อบริโภคเนื้อชนิดนี้เป็นประจำ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากปรุงด้วยอุณหภูมิสูง ร่างกายจะสัมผัสกับสารประกอบที่ก่อให้เกิดการอักเสบจำนวนมาก ในบรรดาสารประกอบเหล่านั้น มีไขมันอิ่มตัว เหล็กฮีม และสารประกอบที่อาจเป็นสารก่อมะเร็ง ที่สร้างขึ้นในระหว่างการปรุงอาหารที่ใช้ความร้อนสูง ปัจจัยเหล่านี้ทั้งหมดหล่อเลี้ยงการอักเสบของต่อมลูกหมาก และเพิ่มความเสี่ยงของการเจริญเติบโตของเนื้อเยื่อที่ผิดปกติ น้ำตาลขัดสี ศัตรูตัวที่ 3 อาจเป็นศัตรูที่พบได้บ่อยที่สุด และถูกมองข้ามได้ง่ายที่สุด น้ำตาลขัดสี ผมกำลังหมายถึงคุกกี้ เค้ก น้ำอัดลม ขนมปังขาว และผลิตภัณฑ์ใด ๆ ที่ทำให้ระดับกลูโคสในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ทุกครั้งที่สิ่งนี้เกิดขึ้น ร่างกายของคุณจะตอบสนองด้วยการอักเสบในระบบ กระบวนการที่ทำลายหลอดเลือด เซลล์ประสาท และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสร้างสภาพแวดล้อมที่ไม่เป็นมิตรต่อต่อมลูกหมาก ผมอยากให้คุณจินตนาการถึงอาหาร 3 กลุ่มนี้ ผลิตภัณฑ์จากนม เนื้อแดง และน้ำตาลแปรรูปขัดสี ว่าเป็นเชื้อเพลิงสำหรับไฟภายใน ไฟนั้นคือการอักเสบเรื้อรังของต่อมลูกหมาก การกำจัดหรือลดอาหารเหล่านี้อย่างมีนัยสำคัญไม่ใช่แค่ความคิดที่ดี แต่มันคือความต้องการที่แท้จริง หากคุณต้องการฟื้นฟูและปกป้องสุขภาพต่อมลูกหมากของคุณ พลังในการย้อนกลับด้วยวิทยาศาสตร์ โภชนาการ ผมรู้ว่าผู้ชายหลายคนรู้สึกกังขา เมื่อผมพูดถึงความเชื่อมโยงระหว่างอาหารกับต่อมลูกหมาก คุณหมอ การเปลี่ยนแปลงอาหารง่ายๆ จะมีประสิทธิภาพมากกว่ายาเม็ดได้อย่างไร พวกเขาถามผม และนั่นเป็นข้อสงสัยที่สมเหตุสมผลอย่างยิ่ง เพราะเราอยู่ในวัฒนธรรมที่มองหาการแก้ปัญหาที่รวดเร็วและเป็นยา แต่ หลักฐานทางวิทยาศาสตร์นั้นชัดเจน และไม่อาจโต้แย้งได้ การวิเคราะห์อภิมานที่เผยแพร่ในวารสาร Nutrients แสดงให้เห็นว่ารูปแบบการรับประทานอาหารที่อุดมด้วยผลไม้ผักและปลา มีความสัมพันธ์กับความเสี่ยงที่ลดลงอย่างมากของภาวะต่อมลูกหมากโตที่ไม่ใช่มะเร็งและอาการไม่สบายที่เกี่ยวข้อง ในทางกลับกัน อาหารที่มีผลิตภัณฑ์จากนม เนื้อแดง ธัญพืชขัดสี และไขมันอิ่มตัวสูง มักจะแสดงผลตรงกันข้าม คือการเพิ่มการอักเสบและการขยายตัวของต่อมลูกหมาก และสิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือประโยชน์ของอาหารที่เหมาะสม ไม่ได้จำกัดอยู่แค่สถิติ การเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุดเกิดขึ้นในระดับเซลล์ เซลล์ต่อมลูกหมากเมื่อได้รับสารอาหารต้านการอักเสบและไม่สัมผัสกับสารกระตุ้นอีกต่อไป จะเริ่มกระบวนการฟื้นฟูและลดการอักเสบตามธรรมชาติ นั่นคือเหตุผลที่คำแนะนำของผมชัดเจนมาก หากคุณต้องการให้ต่อมลูกหมากของคุณมีโอกาสฟื้นตัวอย่างแท้จริง ให้เริ่มต้นที่จานอาหารของคุณ สิ่งที่คุณเลือกรับประทานในแต่ละวันสามารถสร้างความแตกต่างระหว่างต่อมลูกหมากที่อักเสบกับต่อมลูกหมากที่ได้รับการปกป้อง การอักเสบเรื้อรังเป็นต้นตอที่ซ่อนเร้นของโรคความเสื่อมส่วนใหญ่ที่เราเห็นในปัจจุบัน ตั้งแต่เบาหวานไปจนถึงความผิดปกติของหัวใจและหลอดเลือด และต่อมลูกหมาก ด้วยเนื้อเยื่อที่หนาแน่น และเครือข่ายของเส้นประสาทและหลอดเลือด มีความอ่อนไหวเป็นพิเศษต่อการอักเสบชนิดนี้ เมื่อเรากำจัดอาหารที่กระตุ้นการอักเสบและแทนที่ด้วยทางเลือกที่ต้านการอักเสบและมีคุณค่า ทางโภชนาการ เราจะให้โอกาสร่างกายในการซ่อมแซมตัวเองอย่างแท้จริง มันเหมือนกับการให้วันหยุดแก่ระบบภูมิคุ้มกันของคุณ มันหยุดอยู่ในภาวะตื่นตัวตลอดเวลา ลดกลไกการป้องกันที่ไม่จำเป็น และเริ่มการรักษาตามธรรมชาติ แต่ผมอยากให้คุณเห็นว่า นี่ไม่ใช่แค่ทฤษฎีหรือข้อมูลในห้องปฏิบัติการ นี่คือคนจริงที่มีปัญหา จริงที่ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงและเห็นคุณภาพชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไป ให้ผมแบ่งปันเรื่องราวของคุณโรเบโต หนึ่งในคนไข้ของผมที่อนุญาตให้เล่าประสบการณ์ของเขา คุณวิรศักดิเป็นครูเกษียณอายุ 65 ปี ผู้ชายที่กระฉับกระเฉงและมีความสุขที่มาที่คลินิกของผมด้วยความสิ้นหวัง เขาบอกว่าเขาต้องตื่นเพื่อไปปัสสาวะถึง 5 ครั้งต่อคืนเป็นเวลาหลายเดือน เขารู้สึกเหนื่อยล้าตลอดทั้งวัน ไม่มีพลังงานที่จะสนุกกับเวลาว่างของเขา และชีวิตทางสังคมของเขาลดลงเพราะเขากลัวที่จะต้องอยู่ห่างจากห้องน้ำ เมื่อผมตรวจสอบกิจวัตรของเขา ผมพบการรับประทานอาหารที่เป็นเรื่องปกติมากสำหรับวัยของเขา ซีเรียล1ชามกับนมวัวเต็มมันเนยในตอนเช้า แซนด์วิชแฮมและชีสในตอนกลางวัน และเนื้อแดงหลายครั้งต่อสัปดาห์สำหรับมื้อเย็น หลังจากอธิบายให้เขาฟังว่าอาหารเหล่านี้กำลังหล่อเลี้ยงการอักเสบอย่างไร ผมแนะนำการเปลี่ยนแปลงที่เรียบง่าย แต่เป็นกลยุทธ์ แทนที่นมวัวเต็มมันเนยด้วยนมอัลมอนด์ในอาหารเช้าของเขา จำกัดเนื้อแดงเหลือเพียงสัปดาห์ละครั้ง เพิ่มการบริโภคผักใบเขียวอย่างมีนัยสำคัญ เช่น ผักโขมและวอเตอร์เครส ในตอนแรกคุณวิรศักดิ์ดิมีความกังขา คุณหมอดูเหมือนจะง่ายเกินไป เขากล่าว ผมตอบเขาว่าแค่ลองเป็นเวลา 30 วัน ร่างกายของคุณจะให้คำตอบกับคุณ 3 สัปดาห์ต่อมา เขาโทรหาผมด้วยอารมณ์ที่ผมยังจำได้ คุณหมอ เมื่อคืนผมตื่นแค่ครั้งเดียว กระแสปัสสาวะแรงขึ้น และผมรู้สึกได้พักผ่อนมากกว่าที่เคยเป็นมาหลายปี เสียงของเขาไม่ได้แค่แสดงความโล่งใจ แต่ยังประหลาดใจ ราวกับว่าเขาได้ค้นพบความลับที่ถูกซ่อนอยู่ต่อหน้าต่อตาเขามาตลอด ผมอยากให้คุณเข้าใจเรื่องนี้ให้ชัดเจน นี่ไม่ใช่การอ้างถึงการรักษาด้วยปาฏิหาริย์แต่มันคือการหยุดความเสียหายจากรากฐาน เมื่อคุณหยุดเติมเชื้อเพลิงให้กับไฟของการอักเสบ ร่างกายของคุณจะฟื้นความสามารถในการรักษาตัวเองตามธรรมชาติ สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณโรเบโตไม่ใช่กรณีพิเศษ มันเป็นเรื่องราวที่ผมเห็นซ้ำแล้วซ้ำอีก ที่คลินิกของผมในผู้ชายที่ตัดสินใจทำการเปลี่ยนแปลงที่เรียบง่ายและสม่ำเสมอ ตอนนี้เราจะเข้าสู่สิ่งที่ผมเรียกว่ากลยุทธ์เพื่อความเป็นอิสระ คุณจะประหลาดใจที่รู้ว่าผู้ชายจำนวนมาก คิดว่าพวกเขากำลังทำสิ่งที่ถูกต้อง แต่กลับทำผิดวิธี และสุดท้ายก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรได้ผล ผมเคยเห็นมันเกิดขึ้นกับอาหารเสริมที่กำลังเป็นที่นิยมกับอาหารที่เข้มงวด และแม้แต่กับสมุนไพรทางการแพทย์ นั่นคือเหตุผลที่ผมมักจะเตือนคนไข้ของผมถึงสิ่งสำคัญพื้นฐาน วิธีนั้นสำคัญพอๆกับอะไร หากคุณกำลังจะใช้กลยุทธ์นี้เพื่อฟื้นฟูสุขภาพต่อมลูกหมากของคุณ คุณต้องให้โอกาสร่างกายของคุณตอบสนองได้ดีที่สุด กุญแจสำคัญคือการเริ่มต้นอย่างเรียบง่าย อย่าพยายามเปลี่ยนอาหารทั้งหมดของคุณในชั่วข้ามคืน ให้เริ่มต้นด้วยเพียงอย่างเดียว เลือกศัตรูตัวใหญ่1ใน3 ผลิตภัณฑ์จากนม เนื้อแดง หรือน้ำตาลขัดสี แล้วกำจัดมันออกไปอย่างสมบูรณ์เป็นเวลา 30 วัน ถ้าจุดอ่อนของคุณคือนม ให้กำจัดมันออกไป และลองใช้ทางเลือกจากพืช เช่น นมโอ๊ต อัลมอนด์ หรือมะพร้าว โดยให้แน่ใจว่าไม่มีน้ำตาลเพิ่ม ถ้าปัญหาคือเนื้อแดง ให้แทนที่ด้วยปลา ไก่ไม่มีหนัง หรือโปรตีนจากพืช ให้ทำการแลกเปลี่ยนที่ชาญฉลาด ไม่ใช่การจำกัดที่ทำให้คุณรู้สึกถูกกีดกัน และถ้าน้ำตาลขัดสีคือสิ่งล่อใจของคุณ ให้ลืมน้ำอัดลม ขนมหวาน และขนมปังขาวไปได้เลย ให้แทนที่ด้วยผลไม้สด น้ำแร่ธรรมชาติ และธัญพืชเต็มเมล็ด ความลับเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ความสมบูรณ์แบบเนี่ย แต่อยู่ที่ความสม่ำเสมอ ผมมักจะบอกคนไข้ของผมให้เพิ่มผักที่อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและไลโคปีน เช่นมะเขือเทศที่ปรุงสุก ผักโขม และบรอกโคลี อาหารเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นสารต้านการอักเสบที่ทรงพลังเท่านั้น แต่ยังสนับสนุนสุขภาพต่อมลูกหมากโดยตรง ช่วยลดขนาดของต่อมและปกป้องเซลล์จากความเสียหายจากการออกซิเดชันและนี่คือความจริงที่คนส่วนใหญ่พลาด นี่ไม่ใช่การกีดกัน แต่คือการเสริมสร้างพลัง ทุกครั้งที่คุณเลือกอย่างมีสติว่าคุณจะกินอะไร คุณกำลังส่งข้อความไปยังร่างกายของคุณ ฉันอยู่เคียงข้างคุณ ฉันกำลังดูแลคุณ ฉันกำลังให้สิ่งที่จำเป็นแก่คุณเพื่อรักษาตัวเอง ตอนนี้ผมอยากให้คุณนึกภาพว่า คุณจะรู้สึกอย่างไร หลังจากเพียง 30 วันของการนำแผนนี้ไปใช้ แม้ว่าคุณจะเปลี่ยนเพียงแค่นิสัยเดียวก็ตาม ประโยชน์ที่ได้รับมีมากกว่าแค่การปัสสาวะตอนกลางคืน คุณอาจสังเกตเห็นพลังงานที่มากขึ้นในระหว่างวัน การนอนหลับที่ลึกขึ้น อารมณ์ที่ดีขึ้น การอักเสบทั่วร่างกายที่ลดลง และแม้แต่ชีวิตทางเพศที่ดีขึ้น ผมเคยเห็นกระบวนการนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก การเปลี่ยนแปลงที่สม่ำเสมอเพียงอย่างเดียว มีศักยภาพในการเปิดใช้งานพลังการสร้างใหม่ของร่างกายของคุณอีกครั้ง ไม่ใช่ 5 อย่าง ไม่ใช่ 10 อย่าง นิสัยที่ดีเพียงอย่างเดียวสามารถเริ่มต้นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงได้ นี่คือจุดที่สุขภาพต่อมลูกหมากของคุณ เริ่มเขียนเรื่องราวใหม่ และคุณคือตัวละครหลักที่ทำการตัดสินใจ เมื่อคุณลดอาหารที่ก่อให้เกิดการอักเสบอย่างมีนัยสำคัญเป็นเวลา1 เดือน ประโยชน์ที่ได้รับไม่ได้จำกัดอยู่แค่ต่อมลูกหมา ใช่ ผู้ชายหลายคนสังเกตเห็นว่าต้องปัสสาวะตอนกลางคืนน้อยลง กระแสปัสสาวะแรงขึ้น และความรู้สึกว่ากระเพาะปัสสาวะว่างเปล่าสนิท แต่นั่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของห่วงโซ่ของการเปลี่ยนแปลงที่ลึกซึ้ง สิ่งที่ทรงพลังอย่างแท้จริงคือวิธีที่ร่างกายทั้งหมดตอบสนอง พลังงานกลับคืนมาอย่างเป็นธรรมชาติ จิตใจแจ่มใสขึ้น สมาธิดีขึ้น และการนอนหลับลึกกลับมาเป็นจริงอีกครั้ง หมอกในสมองที่ผู้ชายจำนวนมาก โทษว่าเป็นเพราะอายุเริ่มจางหายไป หลายคนรู้สึกเบาขึ้น มีชีวิตชีวามากขึ้น และเชื่อมโยงกับตัวเองมากขึ้น ผมจำได้ว่าคนไข้คนหนึ่งบอกผมด้วยรอยยิ้มว่าเขาฟื้นความมั่นใจ ที่จะไปดูการแข่งขันฟุตบอลกับหลานๆของเขา โดยไม่ต้องกังวลว่าห้องน้ำอยู่ที่ไหน อีกคนเล่าให้ผมฟังว่าภรรยาของเขามองเขาด้วยความประหลาดใจ และถามว่าเขากำลังทำอะไรใหม่ๆหรือเปล่า เพราะเขาดูและรู้สึกมีความสุขมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นี่ไม่ใช่เรื่องราวที่เกิดขึ้นเป็นครั้งคราว แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงทางชีวภาพที่แท้จริง การอักเสบในระบบที่น้อยลงหมายถึงร่างกายที่แข็งแรงขึ้น ร่างกายที่แข็งแรงขึ้นหมายถึงต่อมลูกหมากที่สมดุล และต่อมลูกหมากที่สมดุล หมายถึงการได้อิสรภาพและคุณภาพชีวิตคืนมาที่หลายคนคิดว่าสูญเสียไปอย่างถาวร ผมอยากให้คุณรู้สิ่งสำคัญ คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบหรือเปลี่ยนนิสัยทั้งหมดในชั่วข้ามคืน สิ่งที่จำเป็นคือการให้สัญญาณสุขภาพที่สม่ำเสมอแก่ร่างกายของคุณ ครั้งแล้วครั้งเล่า นั่นคือพลังที่แท้จริงของความสม่ำเสมอ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำซ้ำๆจะสะสมและเปลี่ยนแปลงชีววิทยาของคุณ ทำไมผมถึงเน้นว่าแนวทางนี้เป็นรากฐาน และไม่ใช่แค่การแก้ไขชั่วคราว ตลอดประสบการณ์ของผม ผมได้เห็นผู้ชายจำนวนมากมองหาวิธีแก้ปัญหาที่รวดเร็ว ยาเม็ด การผ่าตัด การฉีด โดยหวังว่าจะได้ผลทันทีเสมอ และเมื่อผลลัพธ์เหล่านั้นไม่มาถึง หรือเมื่อผลกระทบหายไป ความผิดหวังก็ยิ่งใหญ่มาก ผมเคยรับผู้ชายที่มาที่คลินิกของผมด้วยไหล่ที่ห่อเหี่ยว เชื่อว่าพวกเขาได้พยายามทำทุกอย่างแล้ว แต่ไม่สำเร็จ ความจริงก็คือ วิธีการเหล่านั้น ส่วนใหญ่มุ่งเป้าไปที่อาการ ไม่ใช่สาเหตุ นั่นคือจุดที่ทุกอย่างเปลี่ยนไป ร่างกายของคุณไม่ใช่เครื่องจักรที่คุณสามารถเปิดและปิดได้ตามต้องการ มันคือระบบสิ่งมีชีวิตที่ต้องการจังหวะและสัญญาณของความพยายามอย่างต่อเนื่อง ไม่ใช่ความโดดเดี่ยว การลดอาหารที่ก่อให้เกิดการอักเสบได้ผลเพราะมันสร้างขึ้นบนรากฐานนั้น มันไม่ได้บังคับให้เกิดปฏิกิริยาที่ประดิษฐ์ขึ้น แต่มันหล่อเลี้ยงความสามารถในการรักษาตัวเองตามธรรมชาติของร่างกาย เมื่อคนไข้บางคนของผมถามว่าคุณหมอจะต้องกังวลกับการเปลี่ยนอาหารไปทำไม ในเมื่อผมสามารถทานยาเม็ดได้คำตอบของผมนั้นง่ายมาก เพราะยาเม็ดที่ไม่มีรากฐานก็เหมือนกับการสร้างบ้านบนทราย มันอาจจะอยู่ได้พักหนึ่ง แต่ไม่ช้าก็เร็วก็จะพังทลายลง ในท้ายที่สุดผู้ชายส่วนใหญ่ไม่ได้มองหาแค่การบรรเทาอาการชั่วคราวเท่านั้น สิ่งที่พวกเขาต้องการจริง ๆ คือความสม่ำเสมอ ความมั่นใจและการควบคุม และความแข็งแกร่งภายในนั้นสามารถฟื้นฟูได้ก็ต่อเมื่อสร้างใหม่ในสิ่งที่เวลา ความเครียด และนิสัยที่ไม่ดีได้กัดเซาะไป ความงดงามของกระบวนการนี้คือไม่เคยสายเกินไปที่จะเริ่มต้น ผมเคยทำงานกับผู้ชายวัย 70 และแม้แต่ 80 ปีที่ประสบกับการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ไม่ใช่เพราะพวกเขาทำอะไรที่รุนแรง แต่เพราะพวกเขาให้คำมั่นสัญญาต่อนิสัยเล็กๆ และสม่ำเสมอ การกระทำในชีวิตประจำวันที่ร่างกายของพวกเขาสามารถไว้วางใจได้ นั่นคือความแตกต่างระหว่างการรับมือกับปัญหาและการรักษาปัญหาจากรากฐาน วันนี้คุณได้เรียนรู้สิ่งที่จำเป็น วิธีที่การอักเสบเรื้อรังที่เกิดจากอาหารบางชนิดเป็นต้นตอที่แท้จริงของปัญหาต่อมลูกหมาก 3 ศัตรู ผลิตภัณฑ์จากนม เนื้อแดง และน้ำตาลขัดสี ที่หล่อเลี้ยงไฟภายในนั้น เรื่องราวของคุณ โรเบโต ผู้ฟื้นคืนการพักผ่อนและความมั่นใจด้วยการเปลี่ยนแปลงอาหารง่ายๆ กลยุทธ์ที่แม่นยำในการสร้างกิจวัตรที่มั่นคง สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจาก 30 วัน และการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อต่อมลูกหมากเท่านั้น แต่ยังส่งผลต่อพลังงาน จิตใจ และชีวิตทั้งหมดของคุณด้วย นี่ไม่ใช่กลอุบายหรือแฟชั่นชั่วคราว แต่เป็นรากฐานของสุขภาพของผู้ชายที่ยั่งยืน เป็นวิธีคืนสิ่งที่ร่างกายของคุณได้ร้องขออย่างเงียบๆมาโดยตลอด ผมได้อุทิศชีวิตของผม เพื่อช่วยให้ผู้ชายฟื้นคืนความแข็งแกร่ง ความมีชีวิตชีวา และความรู้สึกที่สมบูรณ์ และผมรับรองกับคุณได้ว่าไม่เคยสายเกินไปที่จะเริ่มต้น คุณไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ เพียงแค่ต้องก้าวแรกและทำต่อไป และเพราะผมรู้ว่าโภชนาการเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เรามี ผมต้องการมอบแหล่งข้อมูลพิเศษให้คุณ ในส่วนคำอธิบายของวิดีโอนี้ คุณจะพบลิงก์สำหรับดาวน์โหลดอีบุ๊กที่มีสูตรอาหารที่คัดสรรมาอย่างดีกว่า 200 สูตรเพื่อลดการอักเสบ รักษากลูโคสให้คงที่ และปกป้องสุขภาพการเผาผลาญและต่อมลูกหมากของคุณ นอกจากนี้ยังรวมถึงโบนัสพิเศษที่ออกแบบมาเพื่อช่วยให้คุณทำอาหารได้ง่าย อร่อย และด้วยแนวทางการป้องกัน ข้อเสนอนี้มีจำนวนจำกัด ดังนั้นอย่าพลาดคู่มือของคุณ ให้โอกาสร่างกายของคุณ การเปลี่ยนแปลงง่ายๆ จานอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น และชีวิตที่มีอิสระมากขึ้น หากข้อความนี้มอบความหวังและสอนสิ่งที่มีคุณค่าให้กับคุณ โปรดกดถูกใจ แบ่งปัน และแสดงความคิดเห็นของคุณ ผมอ่านทุกตัวอักษร เสียงของคุณสามารถช่วยให้ผู้ชายคนอื่นๆ อีกมากมาย ค้นพบข้อมูลสำคัญนี้ หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดกดถูกใจและแบ่งปันกับคนที่คุณห่วงใย และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นเพื่อบอกเรา คุณอยู่ที่ไหนและกำลังมีอาการอะไร การแบ่งปันประสบการณ์ของคุณ สามารถช่วยให้ผู้อื่นที่มีปัญหาคล้ายกัน พบวิธีแก้ไข พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า